Seeing eyes of mine. What do you feel?
เรามาถึง Stonehenge กันนะคะ จอดรถแล้วก็ลงไปที่อาคารนั้น เพราะว่าเราจองตั๋วทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็นั่งรถบัส ไกลยาวไปนู่นนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดี
Stonehenge นะคะ คนเยอะมาก พยายามที่จะเลี่ยงไม่ให้ถ่ายคนนะคะ ทุกคน ลมแรงมากเลย ลมจะแรงไปไหน
Here I go. Coming through.
I have to walk.
Nice and dusty. Why don't I just ride it?
ยืนไม่ได้
A little fly.
Oh, let's go.
Ooh. I'm chasing you down, human race.
We have let's go now.
I'm flying high above.
Aye, aye.
I'm flying high above the human race. The people down below
Let's go, let's go. Where we go?
are running as I fly.
Oh.
All right turn.
มีตัวอะไรเดินตามมา ไปแล้ว ถ่ายรูปจนพอใจแล้วนะคะทุกคนเราไปเดินดูรอบๆกัน
เรามารู้จัก Stonehenge กันสักเล็กน้อยนะคะ Stonehenge เป็นกลุ่มของแท่งหินขนาดยักษ์ 112 ก้อนที่ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกัน 3 วง โดดเด่นอยู่กลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่บนที่ราบซอลบุรี ในบริเวณตอนใต้ของประเทศอังกฤษ หินบางก้อนถูกตั้งขึ้น บางก้อนก็ถูกวางนอนลง โดยทับซ้อนกับหินก้อนอื่นๆ ถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางที่มีอายุมานานหลายพันปี และนักโบราณคดีเชื่อว่ากลุ่มกองหินนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณหลายพันปีก่อนคริสตกาล จากการคำนวณหาอายุโดยวิธีการตรวจวิเคราะห์คาร์บอนกัมมันตรังสีโดยประมาณว่าหินก้อนแรกถูกวางตั้งแต่เมื่อปีประมาณ 2,400 ถึง 2,200 ปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่ทฤษฎีอื่นๆระบุว่ากลุ่มหินเหล่านี้ถูกวางมาตั้งแต่ 3 ถึง 4,000 ก่อนคริสตกาล นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างพยายามหาคำตอบว่าคนในสมัยก่อนสามารถยกแท่งหินขนาดยักษ์เหล่านี้ที่มีน้ำหนักกว่า 30 ตันขึ้นไปวางเรียงกันได้อย่างไร ทั้งๆที่ปราศจากเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้ในปัจจุบัน และนอกจากนั้นในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวก็ไม่ปรากฏว่ามีก้อนหินขนาดมหึมาเหล่านี้ จากการศึกษาสันนิษฐานว่าผู้สร้างได้ทำการชักลากแท่งหินทั้งหมดมาจากที่อื่น โดยคาดว่าน่าจะมาจากทุ่งมาโบโลที่อยู่ห่างออกไป
ทุกมุม
อีกประมาณ 40 กิโลเมตร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นับก้อนหินนะคะ 2,000 กว่าปี ก้อนหินก้อนใหญ่ๆตรงนั้นเขาเอาขึ้นไปวางได้ยังไง
Stonehenge และบริเวณโดยรอบได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจำนวนนับล้านคนจากทั่วโลก ที่ต่างพากันเดินทางไปเที่ยวชมความยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ของสถานที่แห่งนี้กันมากมายในแต่ละปี
มอเตอร์เวย์รถวิ่งช้าๆ เพราะว่าเขาชะลอดูนะคะ รถเลยติด ติดมาก ตรงโน้นเป็นทุ่งเลี้ยงวัว แล้วก็ตรงนี้เอาหนีคนนิดนึง Stonehenge นะคะทุกคน
ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ใครสนใจอยากหาความรู้เพิ่มเติม ก็ไป search หากันได้นะคะ
เราเดินรอบ Stonehenge แล้วนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับหรือจะขึ้นรถบัสกลับ เราก็ขับรถผ่าน Stonehenge กันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ทางกลับบ้านเราก็ต้องผ่าน Stonehenge ถึงว่าทำไมรถมันติดนะคะ คนยังเยอะอยู่เลย See you next time, Stonehenge. Bye bye.
แวะช็อปเสียเงินแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย